ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางนิวพาโชคน้องพารวยนะคะวันนี้พามาตามคุณยายสายนะคะบรรยากาศสดๆเลยนะคะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้พามาตามความฝันล่าสุดของคุณยายนะคะแล้วก็มาตามแนวทางของปู่ธุดงค์นะคะว่าได้มาหรือยังนะคะบรรยากาศสดๆเลยนะคะท่านผู้ชมป่ะเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางของคุณยายกันเลยนะคะ
ครับนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านคุณยายนะครับผมเนาะเพื่อจะมาสอบถามแนวทางของคุณยายนะครับแล้วก็ได้ซื้อนมนมเปรี้ยวเนาะซื้อนมเปรี้ยวมาฝากคุณยายแล้วก็นะครับผมมี เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับผมท่านหนึ่งร่วมบุญกันมานะครับผมก็เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะได้นำเงินมาให้คุณยายเอาไว้ซื้อหมากซื้อพลูเนาะยายเนาะ
อืม
เอาไว้ซื้อซื้อนม
เอาเด้อเอาแต่เวทนาสงสารให้
ซื้อ เออซื้อหมากซื้อพลูเนาะยายเนาะ
ว่าไอ้เรา
อืม อุตส่าห์นั่งหลังคดหลังแข็งกว่าจะได้เลขมาเนาะยายเนาะ
เออก็เมื่อคืนก็นั่งกินดิจะว่าเอาไปนอนตะแคงข้าง
เออ เออ
ก็ไม่พูดท่านก็มานะแต่ว่าท่านไม่พูด
เออท่านยังไม่พูดเนาะ
ไม่
อืมครับ
แต่มาพูดแต่อาจารย์นี่
อืมคนละคน
คนละคน
ครับแต่ว่าอันของต่องวดนั่นยาย ยายฝันว่าต่องวดเนาะ
เออ
ฝันตั้งแต่คืนทับงวดเลยเด้ยาย
เออขับงวดเนี่ยวันนี้อีหน่อยน่ะ
อ๋อครับ
อีหน่อยมันมา
ครับ
อีหน่อยมันมามันทาแป้งมาหนานนออก
เออ
อืมให้คุณยายก่อน
มาคนเดียวด้วย
ครับ
เออ
อืมอ่ะนะครับผมเดี๋ยวเอาเงินให้คุณยายก่อนเนาะเป็นจำนวนเงินหนึ่งพันบาท
ค่ะ
อ่าสาธุยาย
สาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้เด้อขอให้เจริญเจริญ ขอให้รวยรวยจุงวดจุงวดไปเรื่องวดนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ ขอให้รวยรวยรวยโชคดีไปเด้อ
สาธุครับ
อืม
แต่ว่าเลขอาจารย์ท่านนี่ก็แน่คือกันแน่นอนยายเนาะมันถูกมันถูกเนาะแต่ว่ามันถูกเที่ยวสองตัว
ถูกทั้งสองตัวน่ะ
เออถูกไปสองตัว
อยากได้สาม ว่าเองตีไม่ถูกได้แหละหน่อย
เออ
อันอันเก้าเก้าห้า
เออ
นี่มันมาหกหกห้ามันก็หันสองหันหัวนี่น่ะมันก็ไม่หัน
เออ เออเนี่ย เออ
ไอ้ยายก็ซื้อแต่เก้าเก้าห้า
อ๋อยายยายซื้อเลขใครเก่าเก่าห้า
ก็เลขอาจารย์นี่แล้ว
โอ้เลขอาจารย์นะนี่โอ้ไม่ได้หันหัว
เออ ก็ไม่ได้หัน เก้าเก้าห้าเก้าห้าเก้า
อืม
ซื้อตัวละสิบบาท
โอ้เสียดาย
ก็ไม่ได้เอาไอ้อันนี้ไอ้พอมาเลขออกแล้วโอ้ยมีคนแม่เมื่อ
เออ เออโอ้ย
นางดาปะ
อืม
กำไอ้ไม่ได้เรื่องยาย
อืม
ลงด้วย
อืม เป็นก็เองหลง ๆ ลืม ๆ น่าวะก็ไม่ได้กลับหัวเนาะ
มันหลงอ่ะ หลง อืมหลงอาจจะทีแรกนะนึกว่าจะกลับอยู่ที่ซื้ออยู่แต่เวลาจุดน่ะมันเป็นอะไรมันไม่ไปให้
ครับ อืม
ก็งึดใหญ่
ครับ
โอ
มั้นให้แต่หลงให้แต่ลืมเนาะ เวลาจะซื้อน่ะ
มันหายตะลงตะลืมไปเรื่อยเลย
อืม
โอ้ได้เรื่องแล้วว่าหลายบาทกันนี่เมื่อกี้
อืม ก็ซื้อ แอดมินก็ซื้อไม่ถูกดอกยาย
เอาแต่เลขแมวเจ็ดห้าเจ็ด
เออซื้อเลขแมว เจ็ด เจ็ด ห้า
เจ็ดห้าเจ็ด
ออก หกเออ
มันออกหกห้า
เออ ออก หก ห้า วิดไปแต้มหนึ่งเกือบถูก สาม ตัว
ยาย
เออ วิดไปแต้มหนึ่งเนี่ยดูอะ อืม เขามาบังเนาะ แต่ว่าได้งวดก่อนนั่น สามเจ็ด นั่นแหละ ที่ว่าให้มีตังค์จำให้นะ
อืม
ครับ อาจารย์ท่านก็ยังไม่ได้ว่าไงเนาะยายเนาะ
ยังไม่ได้พูดอะไรนะ
เออ
ไม่รู้เลย
อืม ครับ แต่ว่ายายนี่ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่พาไปฉีดยา
ดีขึ้นแล้วไอ้ก็ห่างมาคืนคือไม่ไอไอ
อืม
แต่ว่า
ดีกว่าแต่ก่อนอยู่ดอกเนาะ
เออดีกว่าอยู่ดอกแต่ว่าเสียงนะยังไม่หายแหบ
เออ เสียงมันเป็นแหบ
ค่ะ
มันพอพอแหบแหบยังไงเนี่ย
ๆเออ มันเป็นกะ
มันก็ไม่เจ็บแต่ว่าทำไมมันเสียงแหบ
มันเป็นกับอักเสบเหรอวะ เองไอ้นี่น่ะ มันเป็นกับเองไอ ไอเยอะแล้วทีนี้มันก็เลยยัง ยังมีแผลอยู่อักเสบอยู่
ก็ ไอ้ก็มันมาจากหมู่วันก่อนนี่เสียงแหบคือยายคงจะเป็นคือกัน
เสียงแหบคือกันนี่
เอออยากแหบยายว่าใครอ่ะพูดเลย
อืม
จำเสียก็ยาก็อ้าไปอ่านมาเสียงเจ็บคอ
อืม เออ ก็มีแต่คนเป็นนี่ มีแต่คนไม่สบายกันเอง
เป็นใจจะกันใจอย่างงี้เองเป็นแต่โรคคอ
อืม ก็ว่ามันอากาศ
ก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วมาเสียงแหบ
อืม
ก็งึดยังวะ
อืม
เออ
เออ ก็ขอให้คุณยายหายไว ๆ เนาะ <coughs>
มันก็จะค่อยดีขึ้นแหละเมื่อคืนมันไม่ไอไอสองทีไอ
อืม ครับ
เออเช้านี่ก็ไม่ค่อยไอ
ชาตินี้ก็ไม่ค่อยไอเนาะ
เออกินยาก็กินกินยาแล้วมันก็ไม่ทายถ้ามาวานทาย
อ๋อ
อืม
ครับ
งั้นเราว่ามันหายมันเป็นแต่เองไม่ทายแล้วว่ะ
อืม เป็นงั้นน่ะวะเนาะ ระบบร่างกายก็ไม่ค่อยดีเนาะอายุหลายแล้ว
เออคนเฒ่าแล้วนะเนาะ
เออ ครับ
แกหายมันดีแกไหน
เออ ขอให้คุณยายหายไว ๆ เนาะ
เอออยากหายกินอยากมีแรงกิน
ครับ อืมครับ ทีนี้เหลือแต่ไปฉีดยาบำรุงเด้อทีนี้
เออ
ไป ไปวันไหนครับ
อยากเร็ว
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยไปเนาะยายเนาะ อีกจักเดือนเนาะ ครึ่งเดือนเนาะ
เออค่อยไปก็ได้ให้
พอดี
เดี๋ยวให้
มีแรงก่อน
เสียงคุณยายหายดีก่อนเนาะค่ะ
เออ รอให้เสียงคุณยายดีก่อน
ให้มันมีแรงดีๆก่อนเดินเท่าไรของแคล่วตรงนี้ก่อน
ครับ ครับ
ไอ้เดินไม่คล่องหรอกมันก็เก๊กะอย่างนี้เลยแต่ว่า พอยายมันพอมันมีแรง
ครับ
อันนี้เดินไกลกะเดินจะไปที่นี่มาก็ไม่
เหนื่อย
เหนื่อยหอบ
เออ
มันหอบ
เหนื่อยก็ไม่ได้เดินก็หอบ
เออ อะไร
อืม ครับ
คนมันมีแรงก็ถ้าว่า
อืม
ถ้าใครดูถ้ามันเหนื่อยมากมันมีแรงก็ค่อยไปก็ได้บอกดอก
ครับ ครับ
มันก็ไม่แพงไอ้ยาบำรุงสามร้อย
อืม ครับ อะ ที่นี่ ความฝันตอนต่องวดยายเนาะ
เออ
ฝันว่ายายน้อยมาหานี่
เออยายหน่อยมาหา
ยายน้อยนั่นเสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วยายหน่อยนั่น
อืม เป็น เป็นใครยาย ยายน้อยนี่เป็นเพื่อนกันนี่ ญาติพี่น้องกัน
ก็น้องสาว
เออ อ๋อ เป็นน้องสาวยายนี่
น้องสาวนะอีหน่อย
อืม บ้านข้างกัน
อีหน่อยไอ้แวง
บ้านอยู่ บ้านอยู่ติดกัน
ตรงนี้เออก็ อีหลวง เขาเป็นไอ้
อืม เป็นพี่น้องกันเออ
ทายกนายกนายกเขาเนี่ยเขาเนี่ย
ครับเป็นพี่น้องกันนี่
พี่น้องกันก็พี่น้องสาว
บ้านใกล้ๆกัน ครับ
เป็นพี่เป็นน้อง
อืม แต่ว่ายายนี่เคยฝันเห็นยายน้อยไม่ใช่เหรอในงวดนั้นน่ะ <coughs> ใช่ไหม ฝันเห็นยายน้อยงวดนั้นน่ะที่ว่ายายน้อยมาหาวันเลขออกอะนะ
เออเออเออเอ ออีน้อย อีน้อยยายอันยายน
เออ เออฝันเห็นแต่คน
นะปันเห็นสามคน
ฝันเห็นแต่คนตายเนาะ
เอออันนี้คนเดียว
อ๋อ นี่คนเดียว
เอออันนี้มันมาคนเดียวถ้าเป็นงานมันออกมา
อืม
มาหาอีน้อยอ่ะมาหาไอ้มาลินเนี่ย
อืม
แค่นี้
มาแต่ต่องวดไม่ใช่มันจะมีศูนย์นี้งวดนี่ เนาะ
เออจากแล้วมีแล้วอ่ะมานานแล้วศูนย์เนาะ
เออ ครับ นั่นงวดตะกี้ก็ไม่มีศูนย์
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นก็ไม่มีศูนย์
อืม
อันศูนย์ไปออกเลขหน้าเลขท้ายหมดเนาะ
อืม
ครับ ที่นี่
บางทีก็ศูนย์
ยายนี่ฝันตั้งแต่ต่องวดนี่เคยแต่ฝันแม่นเนาะยายเนาะใช่ไหม
เออ
ฝันอันคืนทับงวดน่ะ
อืม
ก็คือว่า หลังจากเลขออกปั๊บตอนตกเย็นมางี้ฝันเลยนี่ยาย
เออกลางดึกแล้วไปขันแล้ว
เออ ครับ
รู้สึกเป็นราวฝันไอ้หน่อยมา
เคยแต่ฝันแม่นเด้เนาะยายเนาะ
เออบางทีมันก็อายุมันก็ หนึ่งแปด
แปดสิบเอ็ด
เออแปดสิบเอ็ด อายุมันแปดสิบเอ็ด
เสียตอนอายุแปดสิบเอ็ด
เอออายุมันแปดสิบเอ็ด
อันมาบ้านเลขที่แปดเจ็ด
เลขที่มัน มันมาหาเองก็ แปดเจ็ด
อืม
เลขที่มันก็ สามสอง
อืม ครับ แต่ว่ามาบ้านเองเด้ไม่ได้อยู่บ้านเขา
แล้วมันมาบ้านเองแต่เลขที่มันนั่นสามสอง
อืม อืม ทำไมเราไม่ใส่ศูนย์แปดหนึ่งเนาะ เพราะว่ายายน้อยก็เป็นศูนย์แต่บ้านเลขที่แปดเจ็ด เราเอาศูนย์ไปใส่กับแปดเจ็ด แทนที่เราจะเอาศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งอย่างงี้เนาะ
จ้ะก็บอกไป
เออ ไม่เป็นไรเราเอาศูนย์แปดเจ็ดกันนะเนาะยายเนาะอันความฝันน่ะ
เออ
หรือเจ้าศูนย์แปดหนึ่ง
เอาไปข้างในก็เอาไป ตีเอาเองเลยยายฝันเห็นยายไม่รู้ตีแล้ว
ครับ อืม คืออย่างงวดก่อน เอฟ ซี ว่า อั่น เลขออกแล้วก็ตีแม่น
เออ
ตอนเลขไม่ออกแล้วตีไม่ถูกเลย เก้าเก้าห้า นะ
ก็อย่างนั้นเอง
เออ เลขออก โอ้ ผู้ชายคนแก่มายืน สอง คนก็ เก้าเก้าเนาะ
เนาะ
ก็
ง่ายจริงแต่ว่าเลขออกเลยมันง่าย
เออ เออเลขออกแล้วตีง่าย
ไอ้ตอนนั้นเออไอ้นั่นเองตีนะอันยายก็บอกแล้วเก้าเก้าห้าเก้าห้าเก้าก็พูดแล้ว
อืม
ก็ไม่เอาเองนะ
ก็ตีไม่ถูกนี่เองเนาะ
ไอ้ ไอ้ยายก็ไม่เอากัน
เออ ก็คนแก่กับผู้ชายคนแก่ ผู้ชายยืน สอง คนก็ เก้าเก้า ผู้ชายก็ ห้า แค่นั้นเองเนาะ บางทีเองไปตีให้มันยากมันก็เลยไม่ถูก
ตียาวมันก็ผิดอ่ะ
เออ ตีให้มันยากนะ ความจริงมันถูก เขามาให้แบบง่าย ๆ น่ะเนาะยายเนาะ
อืมก็อันนี้มาขึ้นกับบนบานว่า
อืม
ให้โลกกลมๆเลยคนงูคนเงาเขาเอาจะสามตัว
ครับ
เขาบอกว่าวันนี้แหละจริงไปมันจะบวชก็ชีมันจะไปโมไซค์
ครับ
มันขึ้นรถน้อยนะเว้ยปิกอัพคันน้อยนะไป
อ๋อใคร
ว่างี้นะ
ครับ
ปิกอัพคันน้อยไปบ้านจะบวชขับขับไปเองนะไอ้จิตน่ะ
ขึ้นปิ ไป เออ ไปงานแต่งนะนี่
เมื่อจะไปแต่งงาน
เออ
แต่งงานไอ้จิตด้วยน่ะ
อ้าว ตาจิตมันจะไปแต่งงาน
เออ
อ้าวแกมีเมียไว้แล้วไม่ใช่นี่
เอ๊ะลูกมันต้องเป็นหมอเป็นครู
เออ ในความฝันเนาะ
เขาเป็นพยาบาล
อืม
เป็นหมอเนี่ยไอ้น้อยไอ้เล็ก
อืม ฝันเมื่อคืนนี้นี่ยาย
ฝันเมื่อคืนนี่
อ๋อ ยายบนบานว่าไงครับก่อนนอน
โอ้ยอุ่นสารพัดไปหมดกราบพระ
เออเทวดาเนาะ เจ้าที่เจ้าทางงี้นี่
เจ้าที่เจ้าทางคุณพระคุณเจ้าคุณศีลคุณทานคุณเจ้าที่โทนี้เจ้าค่ะ
เออ
พระภูมิเจ้าบงเจ้าบ้านโอ้เอาหมด
เออ
กราบพระตามที่เจ็ด
อืม ครับ
อุ่นเป็นพอดีนะ
ครับ อืม แต่ว่าตาจิตนี่ คือว่าตาจิตแกยังอยู่ ยังไม่ได้เสียชีวิตเนาะ
จิตเสียอะไรบอกมันจะไปแต่งงานเนี่ย
ครับตาจิตนี่ยังเป็นคนอยู่ ยังอยู่อยู่
อ่า ขับรถปิกอัพคันน้อยนะเว้ยไป
เออ ขับรถปิกอัปคันน้อยนะนี่
เออเอาคันน้อยนะ
อืม ครับ
บอกพูดอย่างนี้นะ
คันน้อย ยายเอาเลข
มันจะมีหนึ่งนี้
เออ เนาะ
เออ
ไม่ใช่ไอ้ หนึ่งแปด นี่นี่ยาย แปดหนึ่ง นี่นี่
เออ
อายุยายน้อยนี่นะเนาะ
น้อเออน้อยก็น้อยนั่น
เออ เออ
คันน้อย
เออ คันน้อย
มันจะเป็ดหนึ่งหนึ่งเป็ดนี่แหละ
เออ มันตรงกันกับอายุยายน้อยเด้เนาะ
ลุงผมเลยก็
อายุตอนยายน้อยเสียน่ะ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เนี่ยเนาะ
เออเออมันจะถูกอันนี้นี่เขามาบอกอย่างนี้ให้กิน
อืม ไม่ใช่เขามาย้ำอีกแล้ววะเนาะ
อืมขึ้นรถคันน้อยปิกอัพคันน้อย
อืม
ไม่ใช่ว่ารถคันน้อยขึ้นเอาเอารถปิกอัพคันน้อยนะครับไป
อืม
ไอ้ยายน่ะพูดอย่างนี้
ครับ
มันก็เลยเอาไอ้รถปิกอัพคันน้อยเองครับไป
อืม
เอ๊ไปบ้านจะบวช
ครับ
ไปหาแม่เฒ่าผู้ป่ะ
ครับ
คุณช่วย ไปเรื่อยๆแม่นะแม่ทัพ
เออ จักกะใครเนาะ
แม่ทัพผู้กับ พี่น้องยี่จันกับพี่น้องเองนี่
อ๋อ ครับ
เออว่า
สังเกตยายฝัน
ยังไม่เคยเป็นเข็นไม่หลังแม่ทัพผู้อะไรสักที
เออเขาอยู่ตรงไกลเนาะ
อืมจะบวก
ครับ ยายนี่ไม่เคยฝันเป็นตั๋วจักทีนะเคยฝันว่าเขามาบอกเป็นตั๋วไหมยาย
ไม่เคย
ฝันแต่เป็นอย่างงี้เนาะ
เป็นฝันแต่เป็นอย่างนี้ให้แต่ลางๆบอกก็ขอจึงขอให้กงกงอย่าคนโง่เง่าเต่าตุน
ฝันแต่เป็นปี อืม ครับ
ขอเธอขอสักทีลูกหลานอยากจนเห็นใจ
ครับ
ว่าได้ทำบุญให้ทานน่ะ ขอทุกมาทุกคืนทุกคืน
ฝันแต่ปริศนาเนาะยายเนาะ
ให้แต่อย่างนี้ให้แต่ลางๆ
เออ ให้แต่ลาง
อืม ให้แต่ลางๆทุกที่เลย
ๆครับ อืมอยากได้คืองวดนั้นน่ะที่ว่าเด็กน้อยผมจกเขียวมะม่วงมาให้บอกเลขจอกพี่น้องน่ะ
เออ อืม
ออกจริงๆไงออกย้อนหลังหกห้าพี่น้องน่ะ
อืม เออ
หกห้าเก้าห้าเห็นไหมล่ะ
ค่อยดูนะค่อยดูอีกดู
ออกจริงๆออกเลขพี่น้อง
ขอให้ได้เลย
เออ
ขอ
อืมครับ
ฉันยังไม่พูดเนี่ย
อาจารย์ถ้ายังไม่ได้เนาะยายเนาะ
ยังไม่ได้ยังไม่พูด
อืมครับก็เลยว่ามาเอาเงินมาให้ยายดาก็เลยมาถามความฝันยายล่าสุดดา
ค่อยดูแต่ออกภาษานี่แหละที่ได้แน่นอนเลย
เออ เออออกพรรษาเนี่ยเนาะได้แน่นอนเนาะยายเนาะ
บอกออกภาษานี่ท่านนั่นนี่แบบว่า แบบว่าท่าน เอาตลับเทปมาเปิดเบิร์นอะไรเบิร์นไม่ได้อะไรตัวจริงน่ะ
อ๋อ ครับครับผมอื่
อาก็มันก็ไม่ค่อยตรงอะไรนี่
ม ครับ อืม
แล้วออกภาษานี่เนี่ยค่อยรู้เถอะ
เดี๋ยวก็ ครับ ให้ เอฟ ซี กดรอไปก่อนเนาะยายเนาะเลขอาจารย์ตอนนี้เอาเลขความฝันยายไปก่อน
อ่า เอาก็เรียกความฝันแต่ก่อนเรียกอาจารย์ก็ค่อยรอก่อน
อืม ครับ
ถ้าไม่ได้ทุกๆก็ ค่อยเอาไอ้
อืมแต่
หนึ่งเป็ด
อืม
ได้สี่ห้า
เออ แต่ว่าแต่ท่านนี้เป็นไปไม่ได้หรอกที่ท่านจะไม่พูดสุดท้ายต้องมีคนถามแต่ละงวดนะยาย
ยังว่านี่
อืมสุดท้ายต้องมีคนถาม
มันไม่มีคนถามอ่ะ
อืม สุดท้ายว่าถ้าว่ามีคนถามยังไงท่านก็พูดเนาะยายเนาะ
เออแต่ท่านก็พูดว่าไอ้เจ้าข้าภาษาท่านก็ไม่ค่อยนานได้
อืม อืม หลังๆมาท่านกับปัญหาก็ไม่ค่อยพูด
นะ
เป็นตัวท่านก็ไม่ค่อยพูด
อ่า
ยากนะเด้กว่าจะได้เนาะยายเนาะ
โอ้ย
บางทีก็นั่ง
นั่ง กำบึ้ง ฟังตัวจริงไม่ได้ยิน
เออ
พอรู้ว่าอาจารย์ที่มาเปิดดัง
เออ
ฟัง
นั่งกำรึนฟังเนาะยายเนาะ
อืม
ยายกินข้าวเช้าหรือยังครับ
กินแล้ว
กินแล้วนี่
อืมตอนนี้กินแต่เช้า
อืม
แล้วที่ มันค่อยมันถ่ายสองวันติดกันค่อยที่จะหิวเบิ่งแต่ก่อนมันไม่หิวหรอกกินนม
ครับ
กินแต่นม
อืมครับทีนี้อั่นยายส่วนตัวนี่คิดว่าฝันเห็นยายน้อยแต่ต่องวดนี้มันจะมีศูนย์ไหมยายเนาะ ฝันเห็นคนตายนี่เคยแต่จะมีศูนย์แน่เนาะยายเนาะ
คนตายมันก็สูญเนี่ย
เออ
แต่ว่า อายุมันน่ะแปดสิบเอ็ด
เออเสียตอนแปดสิบเอ็ดเนาะ
มันกี่ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งนี่
เออแต่เองเอาศูนย์น่ะไปใส่แปดเจ็ด
เออ
เออทำไมเองไม่เอาศูนย์ใส่แปดหนึ่งเนาะยายเนาะเพราะว่ายายน้อยน่ะเสียตอนแปดสิบแปดสิบเอ็ดต้องเอาศูนย์ไปใส่แปดเอ็ด
อืม เออ เออ
ใส่แปดเจ็ดนี่มันไม่ถูกเนาะยายเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนจากเอาศูนย์ใส่แปดเจ็ดมาใส่แปดแปดหนึ่งไหม
ฮะ ศูนย์ ศูนย์มาใส่แปดแปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งเพราะว่ายายน้อยเสียตอนแปดสิบเอ็ด
อืม
ก็คนคนเสียก็ศูนย์เนาะ
เนาะ อืม
แล้วอายุก็เสียตอนแปดสิบเอ็ดก็ศูนย์แปดหนึ่ง
อืม คืออยู่ดอกเลย
อืมแต่ว่าแปดหนึ่งก็แปดเจ็ดก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ เนาะมันก็ไม่หนีอ่ะบ้านเลขที่ก็อายุยายน้อยนะมันตรงกัน
เออ
ใช่ไหมล่ะแปดหนึ่งแปดเจ็ดก็ตัวเดียวกันใช่ไหมล่ะยาย
อืมมันตัวเดียวกันน่ะไม่ถูกเดียวเว้ย
อืม
เอานะก็เอาไป แล้วแต่
แล้วฝันเห็นตาพร้อมทุกทีไหมยายตั้งแต่ตอน
ไม่ฝัน ไม่ได้บุญบ้านเลยทั้งไอ้ที่เกียรติทั้งตะโพกบนขอกิน
อืมครับ
ไม่ไม่เห็นเลย
ยังไม่ฝันเห็น
แล้วท่านจะมายืนแกจะมายืนแต่ที่เห็นคนเฒ่าสองคนประชาสองคนมายืนคนเฒ่านั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ ตั้งแต่นั้นเลยไม่เห็น
ครับ
ไม่เห็นนี่หน่อย
อืมฝันได้เห็นยายหน่อยไม่แน่อาจจะมีศูนย์ก็ได้เนาะยายเนาะ
อืม
ศูนย์สี่แปดนี่เอาบ่
มาอีหน่อยมันจีหนึ่งอีทรงมันก็สี่
อืมครับ ครับ
มันชื่อทรงแต่เองคือยังไม่อีน้อย
อืม ครับเอาศูนย์สี่แปดด้วย
มันเป็นคนน้อยก็
ครับ
อีน้อย
อืมแล้วที่ว่ายายตีเป็นศูนย์สี่แปดนี่ชอบยายชอบไหม
ศูนย์
เออที่ว่ายายตีว่าตั้งแต่ต่องวดอะนะที่ว่าฝันเห็นยายน้อยมันเคยออกศูนย์สี่อะนะ
เนาะพอหญิงเนาะพอหญิงมันก็สี่
อืม
ศูนย์สี่แปด บ้า
เมื่อนั้นคุณยายตีให้เป็นศูนย์สี่แปด
อืม
นะคะ
ยายตีอันความฝันศูนย์สี่แปด
ค่ะ
แล้วก็อันศูนย์แปดหนึ่งอายุยายน้อยเนาะ
แต่จะ แต่ เออ
บ้านเลขที่แปดเจ็ด
ป้าศูนย์แปดแปดหนึ่งเถอะปะ
เออศูนย์แปดหนึ่งเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อืม
เออศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ แปดหนึ่งมันคือเนี่ยมันศูนย์ ศูนย์อยู่หน้าหนึ่ง ศูนย์
อืม
แปดหนึ่ง มันก็คือก็ไก่คิดขึ้นรถ
เออ
ปิกอัพคันหน่อย
เออ
อืม ค่ะ
ไอ้ไม้เลขเองก็ไม่รู้เลย
ได้ดูหมายเลขไหม
เออไอ้รถปิกอัพคันหน่อยน่ะก็ไม่ไม่ไม่นึกดูไอ้ ไอ้ไม้เลขรถรถหรอก
อ๋อ
ได้จะบอกมันว่า
เออ
มึงขึ้นไปปิกอัพคันหน่อยน่ะเว้ยไป
เออ
ง่ายดีมึงเก็บไปขึ้นไอ้มอเตอร์ไซค์
อ๋อครับ
นี่น่ะ มอเตอร์ไซค์มันก็
ไม่ได้เลี้ยวดูหมายเลขอีก
ไม่รู้ มอเตอร์ไซค์มันก็สีเอ๊
อืม
ปิกอัพ คันหน่อย ว่ามันจะมีหนึ่งเลยแปดหนึ่งแหละน้อย
เออ แปดหนึ่ง นี่นะ แปดหนึ่ง แปดศูนย์ เนี่ยเนาะ ไม่หนีดอกเนาะยายเนาะ
เออแปดหนึ่งแปดศูนย์เลยป่ะ
เออ
เหมือนคุณยายฝันย่ำเลยเนาะค่ะเนาะ
เออเหมือนคุณยายฝันย่ำเนาะเทวดาเข้ามาบอกนะยาย
เออ เออเนี่ยเอง
ครับ
ว่าว่ามันเคยฝันอย่างไรจีดาน่ะ
อืม ไม่เคยฝันเห็นตาจิตดา ทำไมถึงฝันเห็น
ยังว่าไอ้จิ๊บจะแต่งงาน มันจะเรียกตัวนี้ห้าสี่ใกล้แปดหนึ่งนี่นี่ออก
อืม มันจะ มันจะมีเรื่องดีนะยาย
เนาะ
งานแต่งอะ งานฉลอง
เออมันได้ขึ้นรถปิกอัพไว้ปิกอัพคันน้อยว่า
เออ คืออย่าง ครับ
อันงวดนั้นคุณ
คืออย่าง
มันมีปิกอัพคันน้อยแล้วนี่
ยายฝันว่าได้แต่งตัว
ครับ
มีปิกอัพคันน้อยนี่มึงเอารถปิกอัพคันน้อยนะ
อืม
ไปมึงไปขึ้นไอ้มอเตอร์ไซค์
เออ
บากว่าง
เออ เหมือน
มันก็เลยขึ้นไอ้รถปิกอัพคันน้อยไป
อืม
อืม
ไปแต่งงาน
ค่ะ
อ่ะแต่งงาน
เป็นงานมงคลนะคะ
แต่งงาน งานมงคลเนาะ
เออเออแต่งงาน
อืม
เหมือนโค้งสุดท้ายนั้นยายฝันว่า มีคนมาจัดงานกับบ้านเป็น
เออ
ค่ะ
งานดี เป็นเรื่องดีด้วยนี่น่ะ
มันจะอันเรียกอันนี้แหละเขาแหละไหม
เออ ครับ
มาย่ำก็ฝันคนละคืนหนู
อืม คนละคืน
อืม
แปดหนึ่งเนี่ยเนาะ
เออ แปดหนึ่ง
นะคะ
แปดหนึ่งเนี่ยไป
แล้วทีนี้ก็รอเลขอาจารย์เนาะยายเนาะ
เออ
อาจารย์ท่านบอกมาเอามาเสี่ยงอีก เอามานอนทับอีก
เออ
บนบานอีก
เออ
ซบฝันดีอีกเนาะยายเนาะ
เออ
อืม แต่ว่าก็ไม่แน่เด้ ตาพร้อมอาจจะมาอีกก็ได้เดะ
ไม่
เพราะว่า
ไม่แน่หรอก
ถ้าตาพร้อมมานี่ก็มั่นใจได้เลยว่ามีศูนย์
เออ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เออ
ครับ ก็งวดนั้นที่ยายฝันเห็นยายน้อยนั่น เลขออกศูนย์สี่เด้อเนาะ
เออก็ฝันเห็นยาย
ศูนย์สี่
อืม
น้อยทุกคนนะ
เออ
ค่ะ
เออ
ยายน้อยยายยันยายยนสามคน
อืม นั่นแหละที่ว่าย่ำ
อันนี้คนเดียว
อืม
อืม
อีน้อยคนเดียวมันมาคนเดียว
เออ
มันไม่มาหลายคนนะมาคนเดียว
อืม
อ๋อคุณยายเคยฝันเห็นยายน้อยอยู่แม่นบ่จ้ะเคยฝันมาแล้วรอบหนึ่งเนาะ
อืมฝัน
อันเห็นรอบหนึ่ง
นะคะ
เห็น
แต่ว่ามันมาสามคนนะนะ
เออ อันนั้นฝันเห็นสามคน
ยายยายน้อยยายยันยายยน
ครับ
อันนี้เห็นอีน้อยคนเดียวถ้าแปลงนั้นนั่นออกมา
ครับ
เออมายืนมาหามาหามาหาชาติไหนวะ
อืม
ว่าเออ
อืม ครับ
ก็เลยไม่มาคืนมาฝันไอ้สิเจ็ดว่าแต่งงานเนี่ยว่า
อืม อืม
ขับรถปิกอัพ
ครับ
ที่มันจะไปมอไซค์น่ะเองหามัน
อืมค่ะ
มันจะไปไอ้มอไซค์มาปิกอัพคันน้อยนะนะว่างี้
อืม ก็ไม่เห็นตัวเลขซ้ำเนาะ
ไม่ได้ดูไอ้ตัวเลข
เออ ตัวเลขทะเบียนรถน่ะ
เอ้ยไม่ดูไอ้ทะเบียนรถเขามันเลขอะไร
อืม ครับ แส แสดงว่าเขาไม่ให้เห็นด้วยนี่
เออ
ให้มั่นใจเลขตัวนี้แหละ
ค่ะ
นั่นแหละเขาได้เองได้แต่พูดว่า ขึ้นรถปิกอัพคันน้อย
อืม
เท่านี้นะ
อืม
น้อยเนี่ยมันจะมีหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง
เออ เออ
อั่น
อืม
ก่อนนอนนี่คุณยายได้เอาเลขที่ว่าปล่อยมาตั้งแต่ที่แรกนี่ไปนอนทับบ่จ้ะ
ไม่ได้ทับไม่ได้หรอกแต่มันมาฝันมาเองไม่
อ๋อ
อืมบน
ค่ะ
ได้ทับ
บนบานเฉยๆเนาะยายเนาะ
บนบานเฉยๆ
เพิ่นก็เลยมาย้ำบ่จักเนาะ
อืม เออ
นะคะ
นะครับ
ว่ามีหนึ่งแบบมันฝันเห็นในปิกอัพคันหน่อยแล้วอีฝันเห็นอีหน่อยมันมาได้
เออ
อันนี้ก็ไอ้รถปิกอัพคันหน่อย
เออ น้อย
เออ
จะหนึ่งนี่เนาะ
มันค่ะ
แต่ว่าอิงตีไม่ค่อยถูกเนาะเป็นอะไรไม่รู้เนาะ
โอ้ย
อย่างงวดก่อนก็
ตีไม่รู้
ตีถูกอยู่แต่ว่าหลังเลขออก <chuckles> ก่อนเลขออกตีก็ตีไม่ถูกเนาะยายเนาะ
เออ
เออ แล้วก็ตีไปทั่วทีปเนาะคนก็ได้ฝัน
ตีไปเที่ยวที่ไปตีได้
อืม ฝันแม่นอยู่แต่ว่าตีไม่ค่อยถูก
ว่า ฝันดีอยู่ฝันมันก็เขาก็ที่ให้อยู่ใจเองเอาไม่ได้แล้ว
อืมไม่ใช่เขาเครียดแล้วว่าป่านนี้ยาย
โอ้ยหลายทีเลยเนาะ
เออ เทวดาเครียดแล้วป่านนี้
ไปให้หลายทีแต่เอาไม่ได้ที
ครับ ก็อย่าเพิ่งให้เพิ่นเครียดเนาะยายเนาะ
เอ
ให้ได้ปลดหนี้ปลดสิน
อเพิ่มเครียดเลย
ครับ
กรุณาบอกไปเรื่อยๆสิพิสูจก็ไม่ว่าหรอก
อืม
ทำไงเขาบอกก็เองเอาไม่ได้นะ
ครับ อืม
เออ
ยายก็ซื้อแต่เก้าเก้าห้านั่นนี่
เออ
เก้าห้าเก้า
เออก็
อืม
ก็ไม่ได้กลับหัว
เลย ไม่ได้กลับว่าก็ได้ห้าเก้านะสิบบาทขาดทุนห้าสิบบาท
อืม ขาดทุนนี่ที่นี่ได้ห้าเก้า ซื้อขาดทุน
ขาดทุนห้า
โอ้แต่ได้สามตัวก็จะได้กำไรนี่ยาย
ก็มันหลีกอ่ะ
อืม
อืม ค่ะ
มันก็ขาดทุนแล้วว่า
อืมฝัน
เก้าห้านี่อั้น อั้นดีเนาะค่ะเนาะ
เออ
อั้นตลอด
ไอ้หกห้าไม่อัน
อืม
เออ
ไอ้ห้าเก้าอัน
เออ
เออ
อืม ฝันแน่อยู่เนาะยายเนาะ แต่ว่าตีไม่ถูกจักที
ฝันแน่จะเอาไม่ได้
อืมค่ะ
อืม
ตีไม่ถูกจักที
อืม
ไม่เคยได้จักทีก็ก็ให้เรื่อยไป
ครับ
ชนะให้นี้บอกว่าโอ้เขาถูกเขาไปแต่คนงูเห่าเต่าตุน
อืม ครับ
เออคนโง่เราก็เท่าได้ลงลงลืมลืมมาก็ว่าไป
ครับอืม
ขอให้กงตรงเธอจ้าจ้าบอกให้กงตรง
ครับ อืม ขอ ขอให้เพิ่นมาบอกเป็นตัวได้ไหมยาย
ขอ ขอบอกเป็นตัวเธอ
เออ บอกเป็นตัวไม่ต้องปิดบังเนาะ
อ่าอ่า
ตรงๆไปเลยจะได้ตีง่ายๆเนาะยายเนาะ
อ่าก็บุญจะภูมิเจ้าที่ทุกวัน
ค่ะ เอาแบบคืองวด ศูนย์สี่เก้า นะพี่นิว
เออ
ที่ ที่ตีง่ายๆเนาะ คุณยายตีให้แล้วก็เข้า
เออ
อืม
พร้อมนะคะ สี่เก้าบ่งวดนั้นหรือ
อืม
เก้าสี่
อืม
อืม
นะคะ
สี่เก้า
อืม
อืม ครับ ก็ขอขอบคุณคุณยายนะครับผมเนาะที่ได้นำแนวทางนะครับมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ วันนี้ก็ได้นำนมเปรี้ยวเนาะกับเงินที่ท่านผู้ชมร่วมบุญกันมาเอามาให้คุณยายเนาะ เนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับผมได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับผมยายอวยพรใน เอฟ ซี นะครับท้ายคลิป
สาธุสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังเจ็บหลังใครจะมีเด้อให้เจริญเจริญก้าวหน้าเด้อคิดสิ่งไหนก็หลับสิ่งนั้นขอให้รวยรวยขอให้ถูกแต่คือแต่ที่รางวัลที่หนึ่งอายุ วัณโณ สุขัง พลังสาธุ
สา
สาธุค่ะขอบคุณคุณยายมากๆนะคะ
ธุครับ ครับไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขของคุณยายนะครับผมเนาะก็
ค่ะ
เขาหายหลายบาทกันนี้
คุณ
กี่นี่
ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมความฝันของคุณยายให้ต่องวดเลยนะคะฝันดีนะคะท่านผู้ชมหลังจากที่คุณยายหายป่วยนะคะคุณยายก็ฝันดีนะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมฝากตามโค้งสุดท้ายของปู่ธุดงค์ด้วยนะคะว่าปู่จะให้มาเป็นตัวไหนนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะขอขอทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ